ใจฟูมาก แอฟเคลื่อนไหวหลังปู่ไพวงษ์ออกรถป้ายแดงให้น้องปีใหม่ สำหรับบรรยากาศการฉลองวันเกิดย้อนหลังของน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ โดยเมื่อวาน 9 มกราคม 2567 คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้จัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้กับหลานสาวที่บ้าน บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและก็ความสนุกสนานเลยค่ะ น้องปีใหม่ได้เป่าเค้กสวยๆด้วย นอกจากนี้ยังมีการทานข้าวร่วมกันด้วยอบอุ่นมากๆค่ะ แต่ที่เซอร์ไพรส์มากก็คงจะเป็นของขวัญวันเกิดจากคุณปู่ไพวงษ์นี่แหละค่ะ เพราะว่าปีนี้คุณปู่เล่นใหญ่ ออกรถป้ายแดงให้เป็นของขวัญวันเกิดหลานสาวเลย โดยปู่ไพวงษ์โพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า Happy Birthday ปีใหม่ #ปีใหม่เต งานนี้ทางด้านของแอฟแม้ว่าจะไม่ได้มาร่วมงานฉลองวันเกิด แต่ก็เคลื่อนไหวด้วยการเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณปู่ โดยแอฟเข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบพระคุณค่ะคุณปู่ ช่างเป็นมิตรภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ